นะ
เฮ้ยอยู่กับแฟนหรือเปล่าเฮ้ย
แฟนหนูนั่งอยู่นี่หนูจะอยู่กับแฟนอะ
โอ้ยอย่ามาพูดอย่างนั้นว่าพี่เขินแล้วนะเนี่ย
ว้าวน่ากินซะด้วย
อ้าวว้าว ตายแล้วอุ้ยเขินจังเลยอ่ะโดนสาวจีบ สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
ตกใจเลยเห็นคนน่ารักอุ้ยยิ่งยิ้มยิ่งอ๋อยังไม่นอนหาเพื่อนคุยครับ
ไม่นอนเหรอคะ จริงเหรอ
ใช่เราก็ยังไม่นอนเหรอดึกดึกดื่นดื่นเนี่ยจะตีสองแล้ว
ไม่นอนเหมือนกันหนูหาเพื่อนคุยเหมือน
เอ้ยโอเค ได้ได้เพื่อนคุยไปเยอะหรือยังฮะ
หนูจะปัดเจอพี่คนแรกเลยเนี่ย
โอ้โห ไม่เชื่อหรอกเอ้ยดูสายตาก็ไม่ใช่แล้ว
เอาพูดจริงหนูปัดหนูเข้าแอปมาปุ๊บหนูปัดไปปุ๊บพี่คนแรกเลย
เฮ้ยอย่าหลอกให้พี่ดีใจ
จริงผมพี่สวยเนาะ
สวยไหมพี่เพิ่งทำมาสัปดาห์ที่แล้ว
จริงเหรอ
ใช่ทำมาแพงด้วย
เลิศเลยจริงเหรอคะเท่าไหร่คะพี่
ประมาณสี่ห้าเพา
ว้าวห้าพอ
ใช่แล้วสีผมเราสีอะไรเขาเรียกสีอะไร
สีสนิม
สีสนิม
จะไม่รู้อ่ะ
อันนี้อันนี้คือเล่นมุกใช่ไหมนี่อยู่กับใครเนี่ยเราอยู่กับใครเนี่ย
อยู่คนเดียว
เอ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงใครไม่รู้อะ
จริงเหรอไม่มีนะ
เอ้ยอยู่กับแฟนหรือเปล่า
อาจจะยัง
เอ้ย
แฟนหนูนั่งอยู่นี่หนูจะอยู่กับแฟนอะ
โอ้ยอย่ามาพูดอย่างนั้นว่าพี่เขินแล้วนะเนี่ยอุ้ย พูดอย่างนี้โอ้โหพี่ก็ลอยขึ้นขึ้นฟ้าเลยอะดี
รั่วเลย
เราชื่ออะไรเราชื่ออะไร
หนูชื่อเปรี้ยว
โอ้ยน้องเปรี้ยว
พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อพี่ชื่อส้มโอ
ว้าวน่ากินซะด้วย
อ้าวว้าว ตายแล้วอุ้ยเขินจังเลยอ่ะโดนสาวจีบ <laughs> โดนสาวยิงมุกมาทีนึงว่าอุ้ยชื่อน่ากินจังเลย แหม
อันนี้พี่ stream อยู่บ้านไม่ใช่ไหม
เปล่าเปล่าครับเปล่าเพิ่งทำงานเสร็จเพิ่งทำงานเสร็จ
โอเคพี่ไว้เจอกันนะ
แล้ว เอ้ยจะเอา
อ๋อโอเคยังไม่ไปยังไม่ไปเดี๋ยวพูดเล่น
โอ้โหแล้ว
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นเมื่อกี้มันพูดเล่น
อุ้ยพี่ร้องไห้ถ้าเรากดปัดปัดหนีพี่อ่ะ
จริงเหรอ
ใช่โหกว่าจะปัดเจอคนน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้น้องเปรี้ยวพูดแล้วเปรี้ยวปากจังเลยอ่ะ อยากกินน้ำส้มเลยอยากเปรี้ยวปากฮะ
พี่โอเคใช่ปะ พี่โอเคใช่ปะ
พี่โอเคทำไมหรอ
ดูเหมือน
<laughs> ดูเหมือนอะไร เดี๋ยวดูเหมือนอะไรครับน้องเปรี้ยวเอ้ยเออน้องเปรี้ยวเออดูเหมือนอะไร
ดูเหมือนคนหล่อ
เอ้ยเนี่ยชมพี่อีกแล้วนะเนี่ย
พี่ทำงานอะไรคะ
แล้วเออโอ้พี่ทำหลายอย่างครับทำหลายอย่าง
อ๋อ
เออใช่บอกวันนี้ไปก็ไม่หมดอ่ะ
โอเคโอเค
เออน้องเปรี้ยวเล่นทุกวันไหมเนี่ยโอมิเนี่ย
ไม่หนูเพิ่งเล่นวันนี้วันแรกเพิ่งโหลดมาก็เจอพี่คนแรกด้วย
เล่นวันแรกแล้วปัดเจอพี่คนแรก
จริง
โอ้โหดีใจว่าโอ้ยเขินทำไงดีเนี่ยอืม
สุดๆเลยปะ พี่ทำยังไงให้ข้างหลังมันเบลอร์หนูอยากอยากอยากเบลอร์บ้างอะ
เบอร์วันรักแถบนี้เหรอครับ
เลิศเลยล่ะ
<laughs> ไม่พี่ใช้กล้องใช้กล้อง
อ๋อ
ใช่เอากล้องเอากล้องมามาไอ้นี่ไงมาเชื่อมคอมเล่นในคอม
เที่ยว อ๋อ
ใช่แหมนึกว่าจะเล่นมุกเบอร์เบอร์ น้องเปรี้ยวอีกเอ้ย เอา